เมื่อกี้ลอกลั่นเลยครับ วิ่งมาเปิดกล้องแทบไม่ทัน นี่มาลุ้นกันว่า มาตินจะได้ตัวอะไร ไซส์ดีด้วยโอ้โห นี่อยู่นี่2ตัวครับแล้วก็อยู่ในกระชังตัวหนึ่ง โดนครับ มาอีกแล้ว ฝูงกำมัง ลมฝูงกำมัง ได้อีกหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้ม นี่กำมังไซส์สวยๆครับ ปลารับแขกไม่เหงาเลยวันนี้ สองตัวติดโอ้
ลงกินเลย
เนี่ย ได้อีกแล้วสองตัวติด น่าจะเข้าแล้วน่าจะเริ่มเข้าแล้วหลังจากเงียบมาพักนึงครับ เป็นกระชังแน่วันนี้ ได้อีกแล้วไซส์สวยๆครับนี่ครับ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ครับ กำลังอีกหนึ่งตัวครับ <laughs> มันเลยครับวันนี้ มาตินมีหมายดีก็ ไม่ยอมบอกครับ ซุ่มอยู่คนเดียว
แหมผมมายังไม่ได้เลยเงียบเลย
สวยเลยครับได้มาอีกตัวแล้วตะโกกนี่ตัวที่สองครับตะโกก
กบยักษ์ คือ แต่พอได้เลย
หล่อเลยหล่ออีกแล้วหล่อผมมาเชือดอีกแล้ว เนี่ย <laughs> นาตินก็นั่งแช่น้ำไปแล้วตอนนี้ <laughs> น้ำกำลังขึ้นครับนะ ในเรือก็ขวางเราอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายไป ข้างๆตรงนู้น ครับนะเดี๋ยวขอตัวย้ายของแป๊บนึงครับ ตีเขาดูหน่อย <laughs> สวยๆนะครับ ของเรายังไม่กินเลย <laughs> ย้ายไปที่2 ชั่วโมงแล้วยังนิ่งอยู่เลย
ลุยน้ำ
<laughs> ต้องลุยน้ำใช่ไหม ต้องลงไปนั่งแช่ในน้ำถึงจะได้ปลา โดนอีกแล้วครับ กำลังไซส์สวยๆอีกแล้ว แล้วของน้าปินเริ่มเข้าแล้ว
วัดเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ผมหมุนฝั่งนี้ไม่ถนัดนะปินนะ
เผลอไม่ได้เลย มันเล่นอยู่ข้างหน้า อยู่
สายูโอ้ตัวสวยเลย นะขาดนะขาด <laughs> นี่โอ้หลุด โอ้ หลุดมุมบกพอดีเงียบสายยูตัวสวยเลย หล่ออีกแล้วอันนี้
ว่าจะได้
เดี๋ยวใช้ได้ครับอันนี้หน้าดินคันเดียวกดไป3นะครับ ตะโกก2สายยู1ไซส์สวยๆเลยครับ
โกกผมไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าวโดนแล้ว
ตัวแล้ว วิ่งวิ่ง
ปลาอะไรอ่ะ
หา
ไอปลาสร้อยนกเขา
ตัวอยู่
ได้แล้วครับ ปลาสร้อยนกเขาครับตัวสวยๆเลยหลังจากที่เรามาเกือบ2 ชั่วโมงครับตัวนี้ <laughs> ตั้งแต่ย้ายมานี่ครับตัวแรกของเรา <laughs> ได้มาแล้ว โอ้โห ไหวให้รอซะตั้งนาน นี่
ได้แล้ว
ต่อยนกเขาสวยๆ
ขายดีซะด้วยสิ
นี่ผมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยกินลากแล้วก็วัดไม่ติดปากมันนิดเดียวเอง
นี่เหนียวผมก็อยู่
มาคู่เลยครับตอนนี้
อย่าดิ้นสิเดี๋ยวตาหลุด
<laughs> ตาลวัดขึ้นมาคู่เลยครับ ไซส์ดีด้วยโอ้โห
มันร้อยมา
นี่ครับ แพ็คคู่
แม็กคู่
<laughs> ก็โอเคครับนานาตอนนี้ก็4 โมงครับบ่าย 3:30แล้วจะ4ใกล้ๆจะ4 โมงนะครับเดี๋ยวเราก็คงต้องเก็บของกลับกันแล้วครับ วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับได้มาเจอเพื่อนใหม่แล้วก็ได้มิตรภาพดีๆนะครับแล้วก็ ได้มาตกปลาแม่น้ำด้วยครับวันนี้หลังจากที่ไม่ได้ตกมาหลายวันอยู่ครับ นี่ครับสำหรับหมายนี้นะครับก็ปลากระมังนะครับรับแขกดีมากครับ แต่แค่ช่วงเช้านะครับพอเริ่มสายๆมาก็เริ่มกินห่างตัวนะครับแต่ก็ยังพอได้อยู่ครับสำหรับหมายนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับนะ นี่ครับ ก็ มาดูผลงานกันครับนี่ <laughs> ก็เป็นปลากระมังนะครับแต่เยอะ แล้วก็มีปลาตะเพียนปนมาได้นิดหน่อยครับ นี่ครับ ก็ถือว่ากินดีอยู่ครับสำหรับ การเปิดหมายใหม่ <laughs> การมาหมายใหม่ของผมนะครับแต่ว่าเป็น หมายเก่าของน้าตินเขาครับเขาไม่ยอมบอกผม <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้าตินกัน
นั่งในน้ำเลย
น้าตินก็ลงทุนนั่งแช่น้ำครับนี่เป็นเทคนิคครับทำให้ปลากินดี ก็พอได้อยู่ครับนี่ อันนี้จากชิงหลิวนะครับแล้วก็มีนี่ จากหน้าดิน
หน้าดิน อันนี้หน้าดิน
<laughs> หน้าดิน นี่อยู่นี่2ตัวครับแล้วก็อยู่ในกระชังตัวหนึ่ง นี่หน้าดินก็ได้เป็นตะโกก2นะครับแล้วก็ ปลาอะไรนะ
อยู่สักไปอยู่
สายยูปลาสายยูอีก1ตัวครับไซส์สวยๆสำหรับหมายที่ป่าโมกนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ป่าโมก นี่ครับ
ก็จะต้อง
ก็ถ้าเกิดนะท่านไหนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับนะ